สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ พุทธศาสนิกชนจังหวัดจันทบุรี เดินทางหลั่งไหลเข้าร่วมทำบุญ เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่วัดบูรพาพิทยาราม อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้มีพุทธศาสนิกชนจังหวัดจันทบุรี ต่างเดินทางมาร่วมทำบุญ เนื่องในวันออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันอย่างเนืองแน่น โดยมีพระราชจันทโมลี เจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ได้ถือเป็นโอกาสอันดีในการเข้าวัดเพื่อบำเพ็ญกุศลแก่พระสงฆ์ที่ตั้งใจจำพรรษาและตั้งใจปฏิบัติธรรมมาตลอดจนครบไตรมาสพรรษาการในวันนี้ ซึ่งในวันออกพรรษานี้กิจที่ประชาชนมักจะกระทำก็คือการบำเพ็ญกุศลเช่นทำบุญตักบาตรจัดดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระที่วัดและฟังพระธรรมเทศนาสำหรับวันออกพรรษานั้นถือเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาการจำพรรษาในช่วงฤดูฝนตลอดเวลาสามเดือน โดยในวันออกพรรษานั้นพระสงฆ์จะประกอบพิธีธรรมสังฆกรรมใหญ่ที่เรียกว่ามหาปวารณาในวันออกพรรษา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พระภิกษุสามารถทำการว่ากล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้ เนื่องจากในระหว่างที่เข้าพรรษาอยู่ด้วยกันนั้น พระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข และการให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนก็จะทำให้รู้ข้อบกพร่องของตน อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้สามารถถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันได้อีกด้วย โดยพระผู้ใหญ่ก็สามารถว่ากล่าวตักเตือนพระผู้น้อยได้ หรือพระผู้มีอาวุโสน้อยก็สามารถที่จะชี้แนะถึงข้อบกพร่องของพระผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้พระผู้ใหญ่จะมีอาวุโสมากกว่าก็ตาม ทั้งนี้พระราชจันทโมลี เจ้าอาวาสวัดบูรพาพิทยาราม เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ถือโอกาสวันสำคัญดังกล่าว ได้เทศนาธรรมให้แก่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมการทำบุญ เนื่องในวันออกพรรษา ให้ได้รู้ถึงความสำคัญของวันออกพรรษา และประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตราบจนถึงปัจจุบันของพระสงฆ์อันจะเป็นแบบแผนปฏิบัติที่ดีงามต่อพุทธศาสนิกชนต่อไป